เป็น KFC สไตล์ใหม่นะครับ เปิดมาในรูปแบบของคาเฟ่อยู่ใจกลางเอกมัยพอดีนะครับ ให้บริการ 24 ชั่วโมงเลย การออกแบบที่มันดูกว้างนะครับ แล้วก็เพดานที่สูงเนี่ยเราเป็นกระจกรอบด้านเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนนะครับ ทีมออกแบบของ KFC อะครับทำงานร่วมกับ LG ซึ่งเป็นผู้นำด้านเครื่องปรับอากาศอยู่แล้วครับผม ในประโยชน์ระยะยาวเนี่ยจะต้องควบคุมต้นทุนของสาขาอยู่แล้ว LG เด่นมากในเรื่องของการประหยัดพลังงาน ซึ่งตอบโจทย์สาขาได้เป็นอย่างดีครับ LG ได้นำเสนอเครื่องปรับอากาศประหยัดพลังงาน ซึ่งเป็นระบบ VRF LG MultiV แล้วก็ LG Smart Inverter ครับผม ซึ่งควบคุมให้อากาศเย็นคงที่ 24 ชั่วโมงครับ มีระบบช่วยขจัดกลิ่น KFC เป็นร้านอาหาร เราต้องการให้อากาศภายในร้านดูสดชื่นตลอดเวลา LG ยังมีระบบ Temperature Sensor นะครับ เครื่องก็จะปรับอุณหภูมิภายในร้านให้เย็นสบาย แล้วก็เหมาะกับลูกค้ามากที่สุดครับ LG มีทีม support ทีมออกแบบในส่วนของการติดตั้ง มีบริการหลังการขายคือ 6 เดือนไปแล้วเนี่ย LG ก็จะส่งทีมวิศวกรนะเข้ามาตรวจเช็คอีกครับ หากเกิดปัญหานะครับ ทางทีม LG ก็จะส่งช่างเข้ามาแก้ปัญหาพร้อมอะไหล่ภายใน 24 ชั่วโมงเลยครับผม